สวัสดีครับ Morning Tip วันนี้ครับมาพร้อมกับเมนูอาหารเช้าง่ายๆมีประโยชน์และเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักครับกับเมนูแซนวิชสลัดตอติญ่าเดี๋ยวเราไปดูครับว่ามีส่วนผสมอะไรกันบ้างครับ เรามาเริ่มกันที่ไข่เลยนะครับผมมีไข่ไก่2ฟองตอกใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ระหว่างที่ตีเราก็เตรียมตั้งเตาไว้นะครับผมใช้น้ำมัน olive oil นะครับสัก3ปืดแล้วก็มาจัดการเรื่องไข่ต่อ และผมจะใส่พริกไทยตราผึ้งหลวงด้วยนะครับจะช่วยในเรื่องของเพิ่มความหอมและตัวพริกไทยเองครับมีคุณสมบัติในเรื่องของการช่วยการเผาผลาญได้ดีด้วยครับเดี๋ยวก็ตีให้เข้ากันพอเตาเริ่มร้อนนะครับผมก็จะนำไข่มาลงในกระทะ ทำให้ทั่วๆนะครับไม่ต้องรอให้สุกนะครับเสร็จแล้วผมนำแป้งตอร์ติญ่าวางด้านบนแป้งตอร์ติญ่านะครับมีส่วนผสมจากหลายสูตรนะครับมีทั้งธัญพืชแต่ที่ผมเลือกนะครับก็จะเป็นโฮลวีตครับเมื่อสุกได้ที่แล้วเราก็ปิดเตาเดี๋ยวเรามาจัดสลัดลงไปบนไข่นะครับอันดับแรกครับเดี๋ยวเราหั่น1 ใน 4นะครับให้ออกมาประมาณแบบนี้นะครับเสร็จแล้วนำผักสลัดมาแต่งแล้วแต่ชอบเลยนะครับจะใส่มากใส่น้อยตามด้วยอะโวคาโดนะครับส่วนฝั่งนี้นะครับผมจะใช้ซอสมะเขือเทศส่วนผสมของซอสมะเขือเทศนี้จะไม่มีน้ำตาลนะครับ control เรื่องน้ำหนักของเราด้วยใส่เท่าที่เราชอบนะครับชอบมากก็ใส่มากชอบน้อยใส่น้อยแต่ผมจะใส่พอประมาณฮะให้ทั่วเรียบร้อยแล้วเราก็จะทบนะครับแล้วก็ทับมาอีกฝั่งหนึ่ง เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะจัดใส่จาน เพื่อให้ทานง่ายแบ่งครึ่งอีกทีนึงครับ เรียบร้อยครับสำหรับเมนูอาหารเช้าเอาละครับก็ลองไปทำดูครับส่วนสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไรคอยติดตามครับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สนับสนุนโดยเครื่องเทศไทยตราผึ้งหลวง